นี่เราจะทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำมันนี่ไข่ตุ๋นใส่ของดีแล้วใส่นี่แล้วใส่น้ำแดง
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ไง นี่น้ำแดงเรา
ไข่ ไข่ตุ๋นน้ำแดงอะนะ
ใช่แล้วไข่ตุ๋นน้ำแดง เอ้ยเป็นไงอร่อย
เนื้อกินได้
ทำไมกินได้วะผมกินไม่ได้วะ สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Boss Fishing นะครับผมวันนี้เรา
วันนี้ เราทำอะไร
ไม่ได้ตกปลาเราจะมาทำอะไรที่แบบว่ามันอลังการงานสร้างแบบ
ทำอะไรดี
ของกินน่ะแบบทดลองกินน่ะ
แตกอีกแล้วเดี๋ยวขี้แตกอีก
ของแปลกเกลือแบบ กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อตกปลาแต่ผมจะมาเล่นอะไรแบบว่า ทำอะไรกินแบบพิเรนนิดนึงไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดู
วันนี้เราจะทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำมันนี่ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ง่ายๆนะไข่ตุ๋นง่ายๆ
<laughs> มันง่ายไป
แต่มันจะไม่แบบธรรมดา ตัวเรียกไข่ตุ๋นเราจะใส่อย่างนี้น้ำเปล่าใช่ไหม
เออน้ำเปล่า
ไม่ใส่ เราไม่ใส่เราใส่ของดีเราใส่นี่เราใส่น้ำแดง
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ไง นี่น้ำแดงเรา
ไข่ ไข่ตุ๋นน้ำแดงอะนะ
ใช่แล้วไข่ตุ๋นน้ำแดง
โอ้โห มันจะอร่อยเหรอ
มันต้องลอง
ทำ
น้ำแบบน้ำเปล่าไงมันแบบว่ามันเบื่อแล้วไงแต่อยากเปลี่ยนแบบลูกเล่นมาไงเป็นน้ำแดงไง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เรื่อง
ดูติดตามดู
อ่ะต่อไข่เลย
ไปเราต่อให้ดูเลย
เดี๋ยวเทน้ำแดงให้
จัดไปนี่ไข่แล้วนะหนึ่งฟอง
แล้วก็น้ำแดงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม
กบ มันต้องได้ ไม่เคยเห็นนะสิไข่เจียวน้ำแดงอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูกินให้ดูด้วย เทสก่อนกลัวไม่ใช่น้ำแดง
อร่อย
เอาใส่เลยเว้ยจัดมา
เยอะประมาณไหน
ใส่เบอร์
เพราะว่าใจ กลัว
เฮ้ย ทุกคน
ทุกคนว่าเหมือนอะไร
ดู ทุกคนดูเหมือนอะไร
เนี่ยมีฟองด้วยดูดิเห็นนะ
เออ
ถ้าคุณเคยเห็นนี่ไหม ไอติมเวลาแบบมันเป็นแข็งๆใช่ไหมแต่เนี่ยมันแบบละลายอ่ะมันคล้ายๆมีฟองๆหมดเลยหมดขวดเลยกันนะ
มันจะได้เหรอวะ
ได้เลย มันเยอะไปป่าวะ
เออ มีแต่น้ำแดงแน่
นี่ เป็นไงไข่ตุ๋นน้ำแดง ดูดิ ตีไปก็ฟอง
ๆเฮ้ยมันเหมือนนั่นอะอะไรวะนมเย็นอะใช่ปะ ใช่ไหม กลิ่นเป็นไง
ก็ได้อยู่นะตำรวจ
ไม่มีไข่เลย
กินแบบกินน้ำแดงอ่ะ
เออมันจะรอดเหรอ
กินแฟนต้า โอ้ยยังไม่ทันในตุ๋นเลยแม่งฟูแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปตุ๋นกันดีกว่า ปรุงไหม
จะปรุงอีกนะ
ไอ้สุดนั่นนะปรุงแรกกลัวไม่เต็มระบบ
อ่า จัดไป
เอาอะไรดีวะเอารสดีว่ะ รสดีเรา
ใส่เยอะไหมน่ะรสดีอ่ะ
โอเคพอเยอะอยู่นะ นิดนึงก็ อันนี้แหละฝาเขียวอ่ะพอ
มันจะได้เหรอวะบอส
ได้ดิ ดับแล้วได้ไหม
กูไม่เคยนั่นด้วยเนี่ย
นี่เนี่ย work อยู่แล้ว คนก่อนเดี๋ยวรอใจเย็น
โอ้โหดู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 สี
มันนมเย็นเลยท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
ไข่ตุ๋นน้ำแดง
ขี้แตกอีก
น้ำเยอะไปเปล่าวะไม่เยอะเนาะประมาณนี้แหละลูกเดียว
แล้วทีมใส่น้ำเยอะเหรอ
ก็ประมาณนี้แหละไข่ลูกเดียวมันจะแบบว่าเหลวๆหน่อยมันไม่เป็นก้อน
เหรอ อืม แล้วเนี่ยเป็นไง
นี่หม้อหนึ่งเราใส่น้ำลงไป
นี่ครับทุกคนดู อือหือสี ฟองเต็มเลย
นี่เตาแก๊สแบบ modify มาแก๊สแรงหน่อย มาพร้อม
พร้อมพร้อม
โอ้วางซิงค์เก็บเอาวัตถุดิบของเรา
ใส่
วางไว้
แล้วก็ปิดฝาใช่ไหม
ใช่แล้ว เดี๋ยวตั้ง balancer กันนะแม่งล้ม
กูไม่เคยแดกอ่ะ
ลูกลง นี่ยังไงไข่ตุ๋นเนาะ
อือหือ
เฮ้ยฟองเริ่มหายน่ะ
ใช่เหรอ
รออีกแป๊บประมาณสัก20
อ่า
นาทีได้ปะวะ
20 นาทีแหละอ่า
มันจะเร็วไปมันจะช้าไหม
20 นาทีแหละกำลังดีนะ
เอา เร่งไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวไปดูตอนมันสุกแล้วหน้าตามันจะเป็นไง
อืม
2 hours later.
โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วครับผม มันจะเริ่มใกล้สุกเดี๋ยวให้ดูหน้าตาว่ามันเป็นยังไง
Okay.
ก็ใกล้จะได้แล้ว
พัมพะระดำพัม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 พะรำพัมพัมพัม
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยทุกคน
เย็ดเท่ ไข่ตุ๋นน้ำแดงก็มา โอเคครับผม
อันนี้คือได้ยังเนี่ย
ก็ได้แล้วเนี่ยแต่อีกนิดนึง
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้เนี่ย
พอแค่นี้เนี่ย
มา เราเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
มาลองชิมกัน
มึงว่ารสชาติเป็นไง
ก็ อร่อย อร่อย
ใช่เหรอ นี่หน้าตาให้ดูชัดๆทุกคน
อันนี้ไข่ตุ๋นพิเศษไข่ตุ๋นน้ำแดง
เออ
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ค่อยร้อนร้อนไหม
หนึ่ง สองสาม โอ้ยลวกมือลวกมือ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
รอตอแหล ครับถึงเวลาสำคัญครับผมถึงเวลาชิม
Okay.
ไข่ตุ๋นเราหน้าตาเป็นไง
ไข่ตุ๋นน้ำแดง
ไข่ตุ๋นน้ำแดงเรา
รสชาติเป็นไงมันก็เป็นน้ำแดงปกติป่าวะ
ก่อนจะกินเราเนี่ยพิสูจน์กันไหม
มันก็เหมือนน้ำแดง เออมันเหมือน
ฉันจะพาเธอลอย
หวานใช่ไหม กลิ่นนะ
ได้บริไข่ตุ๋นอย่างเราหลักการมันกินนะรสชาติออกแบบเค็มบ่วะเค็มมาเป็นหลักว่ะแต่ที่มันออกมาซ่าๆ
อืมแต่นี้ไม่ค่อยหวาน รสชาติ
กลิ่นมันเหมือนเนี่ยคล้าย
เหมือนอะไร
เหมือนเนี่ย
อะไร
เคฟอะที่เขาไอเนี่ยกลมๆอะ
เออ
เออคล้ายๆนะแต่รสชาติไม่รู้จะเป็นไง
ใช่แต่ ว่ามันหวานหวานนั่น
หวานน้ำมันนะ
เออ
แล้วปกติมัน คือเดี๋ยวถ้ากินเปล่าๆมันจะซ่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
อันนี้ไม่น่าซ่าแล้ว
ลองดู
อ่ะถึงได้เวลาลองเลยดีกว่า
จุกไหมเนี่ย
ดูกูน้ำมันกินน้ำเลยตอนแรก
น้ำมันหวาน นี่ไหน
ลอง
อืมน้ำมันหวาน เป็นไง รสชาติ
ลองดู ต้องให้เขาลองก่อนนะ เป็นไง
อะไรเนี่ย
รสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเค็มก็ไม่เค็มแต่มันออกหวานอ่ะเพราะน้ำมันหวานอยู่แล้วอ่ะ
มึงใส่อะไรไปเครื่องปรุง
อุ้ยรสดี
กูก็ว่าไอ้เหี้ย
รสดีกับ ปลาไอ้ปลาเขียวของทองปลาเขียวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวลองชิมเอาชิมน้ำเราชิมเนื้อไข่ดีกว่า แต่ดูไข่สีมันแดงสีมันได้อยู่นะ
เป็นไง ได้ไหม ได้ไหม
มันกินแล้วกินเคี้ยวแล้วกลืนอ่ะ ลองดู
หาอะไรแดกกันเนี่ย
บอกเลยรสชาติเนี่ย Amazing มาก
โอ้โหดูนี่นี่ทุกคน
just ลองดู
มันเหมือนกลิ่นนั่นอะอะไรวะโตเกียวอะ
เคฟพวกเนี้ย เป็นไงได้ไหม มันยังไง
มันแปลกว่ะ
มันแปลก ไม่ยังไงไม่รู้แบบ ปกติถ้ากินแบบปกติอะไรมันจะออกแบบเค็มๆป่ะถ้าคนกินเค็มก็จะเค็มเลย
อืม
แต่นี่มันแบบ กระด้างกระด้างอ่ะปกติถ้าไข่อ่ะถ้าเน้นสวยแล้วมันจะแบบเนียนๆใช่ไหมแต่นี่มันเป็นแบบยังไง
อืมใช่
มันเป็นแบบ มันไม่สวยมันเป็นแบบพองๆตะปุ่มตะปา
มันมีกลิ่นเหมือน มีกลิ่นซอสแล้วก็ไอ้ผงไอ้รสดีอ่ะแล้วก็ น้ำแดง
น้ำแดงอ่ะแล้วพอมันรวมมันก็หวานอ่ะ
อืม
มันยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่เข้ากันอ่ะเอาง่ายๆมันจบแต่ผมก็จะลองทำ
อืม
อันนี้คำใหญ่ๆหน่อยดีกว่านะต้องดูว่าหาวุ้มตอแหล
ถั่วตัว
โอ้เอ้ยดีแล้วที่รู้เข้ามาได้เลย
มันก็เคี้ยวได้แต่มันยังไงอ่ะ
มันเหมือนแบบว่ามันไม่เข้ากันอ่ะแบบ
อืม
ของข้าวกับของ
ของหวาน
น้ำแบบมันหวานอะไรพวกเนี้ยกับผลไม้อ่ะอีกรอบอีกรอบ
อืม
มันเหมือนไข่หวานนะแบบหวานด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปหาทำกินได้ แค่กูแค่จะเข้าปากกูจะอ้วกแล้วจริง
อะไรอะไร
มันแบบไงวะ บอกเลยมัน <laughs> ไม่ได้มันกินไม่ได้ ไม่ได้ไม่เข้ากันเลยน้ำแดงกับไข่ตุ๋นไม่เข้ากันเลย
มึงไปปรุงรสด้วยไงมันเลยไม่เข้าหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่มันเอาจริงๆถ้าไม่ปรุงก็ไม่น่าจะได้อ่ะ
เออกลิ่นมันก็ไม่ได้แล้วดู
กินไม่ได้แล้วแค่ดูจากสภาพ
ดู เออ
โดยรวมๆก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เอาไปแต่ก็มา เอ้ยเอาคำใหญ่เลยคำใหญ่
เออ นี่มันมีน้ำแดงมันมีน้ำแดงด้วย
ปกติเราจะกินแบบว่าน้ำธรรมดาน้ำเปล่าใสๆนะเป็นนี่แบบว่าน้ำแดงไง
เออ นี่นะทำโตๆเลย
เอ้ยเป็นไงอร่อย
เนื้อกินได้
ก็กินได้ผมกินไม่ได้วะ กินได้ ก็กินได้
คำเล็กๆกินได้แต่คำใหญ่ๆโอ้ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วมันแบบอันนี้เลย
แต่มันก็กินได้คำเล็กๆอ่ะแต่คำโตๆมันไม่ได้อะ
โอ้ย
เอาแล้วร้องไห้แล้ว
ซึ้งแห่งความอร่อย
อร่อยมากเลย
โอเค ก็ มันก็กิน ได้มันก็กินได้
เออ
แต่ถ้ามันกินจริงจังมันไม่ได้ไม่เข้า กลับไปกินแบบปกติดีกว่าทำเหมือนเดิมนะที่ทุกคนกินน่ะอย่างนี้จะเล่นเลยเปลืองจะได้ของเลย
อืมเปลืองไข่ด้วย
เสียได้ไข่น้ำสามารถกินได้ก็หายได้เลยมีเพียงเท่านี้ก็ทำให้ดูว่ามันอร่อยไม่อร่อยอยากรู้ไงก็ลองกินดู
เรารู้ยังว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
รู้แล้ว <laughs> กลับไปกินแบบเดิมดีกว่าไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยพอ
ไม่อร่อยเลย
จบเลยไหนตะกล้องเรายังบ่นยังกินไม่ได้ ดูดิ
อ้วก
เอางี้ก่อนแค่สีมันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเนาะ
ใช่เออดูดิ เนี่ย
ตกลงกินไม่ได้ทิ้ง
อืมกินไม่ได้เสียดายของอีก
เสียได้ของเสียได้ไข่โอเคครับผมคลิปนี้ก็ทำให้ดูแบบขำๆมาฮาอ้วกนั่นแหละ ก็ อะไรดีวะก็จบคลิปแล้วก็ผมขอจบ
เออ
อ้วกมากก็อย่างนี้แหละพูดรวน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเผื่อผมจะทำอะไรมาให้ท่านผู้ชมดูอีกก็ติดตามชมแล้วกันอาจจะทดลองกินอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ย หรืออาจจะแบบว่าเบื่อกินแล้วเราก็จะไปตกปลาแทนเนี่ยตกตามตีปลาช่อนให้ข้างนอกดูท่านผู้ชมแบบ ยังไงอะคลาสสิกอะ
อืมตกปลาฉลามเงี้ย
ตกปลาฉลามตกปลาวาฬปลากระเบนเนี่ย
กูว่ามึงไปตึก3อะไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
เราจะตกเรือน้ำ <laughs> ดอกยอกครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมก็จบคลิปนี้เนี่ยคลิปหน้าดูกันเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไรเราจะไปตกปลาหรือเราจะไปทำอะไรกินก็ติดตามดูถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับบ๊ายบาย